สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับเกม Dead by daylight นะครับอยู่ผม FAROZER นะครับ ก็ เป็นเกมจู๊คผีเกมหนึ่งที่ สนุกมาก แต่มันเป็นเกมในคอมนะครับ เขามาลงมือถือ ก็ ไปอยู่ ไปดูในเกมครับ Let's go โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผม เราเจอกล่องมาเปิดกล่องได้ปะ เฮ้ย เจอเพื่อนด้วย สวัสดีครับ เก็บครับกล่องเครื่องมือ โอเคตามเพื่อนไปปะไปได้เพื่อน เดี๋ยวเฮ้ย แมวเด้ง คือแมว ก็แปลว่ามีฆาตกรปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่แบบอะไรครับ อุ้ย เฮ้ย ชีตละท่านผู้ชม ไล่ผมมาอยู่แน่เลย เฮ้ย เฮ้ย ฆาตกรอะไรอะ ตัวอะไรอะ โถมันอยู่หน้าผมเลยว่ะท่านผู้ชม รู้บอกว่า นี่ผมเป็นแสงไฟ โคตรเจ็บ ตอนนี้ มันกำลังการ มันทุบไม้ท่านผู้ชมตอนนี้มันตีไม้ เพื่อนผมเล่นไม้ไปเลยเฮ้ย เพื่อนผมเล่นไม้ไปหมดเลยเฮ้ยมันมาละ นั่งไปนะวิ่งดิ ใส่เกียร์มาหาจังหวะนี้สตีนแตก ฆาตกรหน้าเนี่ย หน้าขาวอะ หรือว่าต้องการคนคนนี้อ่ะ เราจะเอาให้ได้อ่ะทำไมหัวใจมันเต้นไม่หยุดเลยอ่ะ เพื่อนเพื่อน ยิงไว้เลยเพื่อน โอเคครับผมก็ นี่คืออะไรอ่ะท่านผู้ชมดูดิ ซ้ายบนโอ้ย นี่คืออะไรอ่ะ แดงๆกำลังวนอยู่รอบตัว ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ฆาตกรตัวนี้ไม่ค่อยได้เจอ ส่วนมากเจอแท็ปเปอร์กับ ไอตัวที่มีเลื่อย ชื่อตัวอะไรนั่นเลยครับ จุดแบบว่าเนี่ย หรือว่าเรายังไม่ตายกันตั้งตัวเลย นี่ใช่แบบชิวๆไปเลยเหรอ อุ้ย โอเค ระเบิดว่า นี่เดี๋ยวระเบิดอะไร มันเด้งรัวจังอะ กดไม่โดน300สักทีเลยเด้งรัว เอ้ย50อีกละอะไรวะ50รัวๆจังหวะนี้ ฆาตกรอยู่ไหนครับเนี่ย อ๋อนี่โดดข้ามไม่ได้ โอเคจะจำไว้ ผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันโดดข้ามได้หรือโดดข้ามไม่ได้นะครับ เฮ้ยทำไมเปิร์กแมวเด้งอะเดี๋ยว เปิร์กแมวเด้งท่านผู้ชม อยู่แถวนี้เหรอ เดี๋ยวไปละ เดี๋ยวเล่นไม้ครับเนี่ย ฆาตกรอยู่ไหนครับเนี่ย ถูกใจหมดเลยดูใคร มันคืออะไรอ่ะ ผมวิ่งกลับมาที่เดิมมาเนี่ย ผมได้วิ่งกลับมาที่เดิมหรือเปล่า ผมว่ามันมาแล้วท่านผู้ชม โดนเพื่อนโดนไปแล้ว วันนี้หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที แค่เธอนิ่ง ที่คอยตลอดมา ไม่ใช่ละเพลงปีป้าแล้วเนี่ย ไม่เห็นในจูเลยท่านผู้ชม โอเคบ๊ายบาย โอเค อุ้ยเสร็จแล้ว เรื่องตอนนี้เราเสร็จแล้วนะอุ้ย อันนี้ขึ้นคือแบบฝันครั้งเดียวล้มเลยเหรอ ล้มอยู่ไหนอะเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะ เปิดประตูยังนะ โอเคเปิดประตูไว้เพื่อนไปช่วยเพื่อนอีกคนก่อน ทีมเวิร์กว่ะ เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นเลย เออมาทีมเวิร์กมา แล้วแมวเปิดละ อุ้ยหลัง ชิบะชิบะชิบะละชิบะละท่านผู้ชม มาไล่ใคร ไล่ผมมาเนี่ย ไม่มีอะไรให้เล่นเลย ตอนนี้ เพื่อนเราก็ เกือบจะรอดหมดแล้ว แต่ว่ายังไม่มาเลย ไอ้ฆาตกรตัวนี้แบบก็แบบ นี่ไงเพื่อนผมมาละ เอ้าทางออกอยู่ไหนครับเพื่อน หาทางออกก็ไม่เจอ เนี่ยทางออกเอาไม่ได้เปิดเลยเอ้ยเปิดไว้ที่ว่า แล้วเพื่อน ออก ที่เหลือมาไหนวะ ไปละจ้า งั้นก็ โอเคครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะครับชอบก็รีบบอกชอบก็อย่าลืมบอก กดไลค์กดติดตามให้ช่องFAROZERด้วยนะครับผม ก็ถ้าพูด คำหยาบหรือพูดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ perk ในเกมนี้ผมไม่รู้สัก perk เลย โอเคได้แล้วครับเข้าใจตรงกันนะก็โอเคครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า